กระบวนการทำงานของกลุ่มสมุนไพรเพชรบ้านดอน ณ ปัจจุบันเรายังมีการไล่ล่าออกตามหาสมุนไพรด้วยวิธีแบบบ้านๆนะคะ รอบรั้วขอบชิด หน้าบ้าน ข้างบ้าน กลางบ้าน และแปลงสมุนไพรของกลุ่มสมาชิก และของเพื่อนบ้านเพื่อมีการรับซื้อในชุมชน เมื่อได้สมุนไพรมาเราก็จะมีการคัดเลือก คัดแยกสมุนไพรออกเป็นจำแนกแต่ละชนิด เพื่อนำมาทำความสะอาด มาล้าง มาหั่น มาผึ่งลม ผึ่งแดดนะคะ ตามชนิดของสมุนไพร ตามสูตรของเรา จะสังเกตว่าเราจะไม่ใช้ถุงมือในกระบวนการผลิตนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าลูกประคบของเราก่อนที่จะนำไปใช้ เราจะต้องผ่านความร้อนด้วยการอบการนึ่ง ซึ่งก็เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญของสูตรของเราคือ ในลูกประคบเราค่ะ จะมีส่วนผสมของพิมเสน เกลือ การบูร ซึ่งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่จะดึงคุณสมบัติของสมุนไพรออกมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เวลาเราไปทำการประคบนะคะ เมื่อเกิดความร้อนนะคะ สารเหล่านี้ค่ะจะดึงสรรพคุณของสมุนไพรออกมา แล้วก็ทำให้เราสบายตัวยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะมาคลุกเคล้าสมุนไพรร่วมกัน มาร่วมกันห่อ ร่วมกันแพ็ค แล้วก็จะมีการทดลองใช้ในกลุ่มของเราเองนะคะ กับเพื่อนบ้านค่ะ และมากยิ่งกว่านี้นะคะ ลูกประคบของเราก็ยังสามารถนำมาสูดดมได้ด้วยนะคะ โดยการนำผ้าดิบอะค่ะนำมาทำอย่างนี้นะคะ เหมือนในคลิปค่ะ ก็จะเป็นการดีท็อกซ์ลมหายใจได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ